เพราะฉะนั้นสูงสุดของแม่ฮ่องสอนที่จะเป็นตัวแทนไปเลือกระดับประเทศในวันที่ 26 ที่เมืองทองธานีก็มีเพียง 38 คนเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในระดับจังหวัดในวันที่ 16 มิถุนายน เราได้เตรียม กรรมการประจำสถานที่เลือก 60 คนนะครับ แล้วก็ประธานการเลือกอีก 1 คน ไว้สำหรับเตรียมความพร้อมและอำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครทั้งเรื่องของการรายงานตัว การแจกบัตร การอธิบายในเรื่องของการ ลงหมายเลขอาราบิก ของผู้สมัครให้เรียบร้อยนะครับในวันดังกล่าว ให้ผู้สมัครมารายงานตัวตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 9 โมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปสู่ขั้นตอนในเรื่องของการอธิบายแล้วก็ชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดของการลงคะแนนในบัตรเลือก ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมี 1 บัตรนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทาง กกต.ได้อำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนและให้เกิดผลดีมากที่สุดกับผู้สมัครทุกคนอย่างเท่าเทียมกันครับ
นะครับจะกล่าวขอบคุณให้ก็ใช่ว่า ในบทเฉพาะกาลที่เรามีการเลือกนะครับเมื่อ 5 ปีนะครับให้เหลือกลุ่มละ2 คน 4 กลุ่มนะครับ อดีตข้าราชการนะครับหรืออดีตที่เป็นจะต้องเลือกพวกเดียวกันเองนะครับโดยการหรือการสมยอมกันที่จะเลือกใครไม่ได้รับการเลือกหรือไม่มีคะแนนนะครับ ถ้าหวังอยากเป็นสวแล้วไม่รู้จักใครหรือไม่รู้ต่อไม่ให้แนะนำตัวนะครับเราอยากได้คนที่มีชื่อเสียงหรือแม้กระทั่งการส่งเอกสารไปยังบ้านผู้สมัครด้วยกันเองความดีที่จะเข้าไปเป็นสว เพราะสวต้องไหนที่สสเป็นผู้ออกกฎหมาย ไม่ว่าจะชน ปกครองตนเองนะครับให้คนแม่ฮ่องสอนดูแลคนแม่ฮ่องสอนเราตั้งให้เป็นของชุมชนไม่ใช่ของกกต.นะครับทำหน้าที่ยังไม่ได้ทันคัดชื่อออกแล้วก็ไปสมัครนะครับสารแหน่งนะครับมีตำแหน่ง อาจจะอยู่ในพรรคเพราะฉะนั้นต้องพ้นกลุ่มนะครับ พอมาถึงจังหวัดนะครับ จังหวัดในกลุ่มเดียวกัน นะครับเพียงหมายเลขเดียวแล้วเรียงลำดับคะแนนที่9แล้วก็วันที่16นะครับเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นครับขอบพระคุณ
1 2 3 ครับ